มากราบไหว้ พระพุทธพี่น้องแล้วก็มาขอพร องค์ท้าวเวสสุวรรณ เพิ่นเพิ่งสิสมโภชไปเมื่อปลุกเสกไปเมื่อ 2-3 วันนี่พี่น้อง มื้อนี้เป็นโอกาสดีก็เลยมากราบไหว้ ชมความงามนำพี่น้องเพราะว่าอยู่ บ้านใกล้ๆกัน อยู่ตำบลโคกนาโกอำเภอป่าติ้วยโสธรพี่น้องแล้วก็ องค์พญานาค สวยงาม ผู้ใดมีโอกาสมาท่องเที่ยวก็มาได้เด้อพี่น้องผู้ใดใกล้ยโสธร เป็นตลาดนัดนำ หลวงพ่อวัดป่าเพิ่น สร้างขึ้นมาให้ คนมากราบไหว้ มาท่องเที่ยวนำ แล้วเพิ่นก็เฮ็ด หม้องเลี้ยงปลาน้ำตกจำลอง แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ทันได้ปล่อยน้ำตกพี่น้อง ก็มีแต่ปลาคาร์ฟ มื้อนี้บ่ทันได้โผล่ขึ้นมาเลย สวยงามพี่น้องสวยงามมาก เป็นข้างหลังองค์พระพุทธ องค์พระสีขาว สูง เกือบ 10-20 เมตรพู้นล่ะพี่น้อง10 กว่าเมตรพู้นล่ะมั้ง ก็องค์ท่าน พญานาค ปู่ศรีสุโธพระแม่ศรีปทุมมา